minimpv7ที่นั่งที่ขายดีที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ และนี่นะคะคือ Toyota Voxy 1.8 Hybrid ZS รุ่นท็อปปี 2021 ค่ะ กลับมาพบกับบริษัท Car Loft Auto Import อีกครั้งนะคะ มาพร้อมกับ Toyota Voxy นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป Hybrid ZS เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีค่ะ เป็นเบนซินไฮบริดนะคะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 134 แรงม้าค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ มีคิ้วโครเมียมที่ดูสปอร์ตสวยหรูมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตนะคะรอบคันเลย ไฟหน้า LED 2 ดวงนะคะ Daytime Running Light ล้อนะคะ ขนาด 16 นิ้วค่ะ สวยดูรับกับตัวรถมาก ๆ เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ไฟท้ายของ voxy เนี่ยพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เป็นสีขาวรมดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแนวตั้งดูสปอร์ตนะคะโฉบเฉี่ยวมาก ๆ เลย ถือเป็น signature ของ voxy เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับด้านหลังของ voxy นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่ง นั่งได้ 7 ที่นั่งเนาะ เบาะข้างหลังสุดเนี่ยเราสามารถพับเก็บได้นะคะทำให้มีช่องกว้างมาก ๆสำหรับใส่สัมภาระใบใหญ่ ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ ถุงก๊อฟหรือสัมภาระอะไรที่ใหญ่ ๆ เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยค่ะ สิ่งแรกที่เข้ามาในรถคันนี้แล้วสังเกตได้นะคะ เป็นพวงมาลัยที่จับถนัดมือเลยนะคะ ขนาดพอเหมาะเลย เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มควบคุมหน้าจออยู่ตรงพวงมาลัยด้วยนะคะทำให้สะดวกสบายมากๆเลย เวลาเราจะควบคุมหน้าจอนะคะ เราไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเลยนะคะคันนี้นะคะมีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ หน้าจอด้านบนนะคะ เป็นหน้าจอแสดงสถานะของรถยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะคะ หรือว่าการปิดประตูซ้ายขวานะคะ ปิดสนิทหรือเปล่านะคะ ก็จะแสดงโชว์บนหน้าจอนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นหน้าจอ Android ขนาด 7 นิ้วค่ะ หน้าจอนี้นะคะสามารถฟังวิทยุคลื่นไทยเนี่ยได้ครบทุกคลื่นเลยนะคะ แล้วก็เล่นแอปพลิเคชันได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ไล่ลงมานะคะเป็นช่องแอร์2โซนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเกียร์ไฟฟ้า 7 สปีดนะคะ เป็นเกียร์แบบใหม่และเวลาเข้าเกียร์ P เนี่ยก็กดปุ่ม P ได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะเป็นระบบควบคุมอุณหภูมิของรถยนต์คันนี้นะคะ ก็แบ่งโซนให้เรียบร้อยและซ้ายขวานะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะมีปุ่มปรับ อุ่นร้อนนะคะสำหรับเบาะสองฝั่งนี้นะคะ ซ้ายขวานี้เลยนะคะ ตามจุดนี้เลยค่ะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะจะมี USB 2 ช่องนะคะสำหรับชาร์จมือถือค่ะ ต่อมาเป็นโหมดการขับขี่นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 3 โหมดค่ะ เป็น EV Mode นะคะ เป็นการขับขี่แบบระบบไฟฟ้า Eco Mode นะคะ การขับขี่แบบระบบประหยัดนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็น Power Mode นะคะ เป็นการขับขี่ด้วยอัตราเร่งเต็มกำลังนะคะสำหรับขึ้นเขาเดินทางระยะไกลสามารถใช้โหมดนี้ได้ คันนี้นะคะมีปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยเรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ เป็น Toyota Safety Sense ค่ะ มี Traction Control นะคะ มี Lane Traffic Assist นะคะ Lane Change ป้องกันการออกนอกเลนค่ะ แล้วก็มี Pre-crash เตือนการชนค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเนื้อผ้านะคะ มีการลง detail การเดินด้ายนะคะ สวยหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ ข้อดีของเบาะแบบนี้นะคะก็คือจะไม่อมความร้อนและก็ระบายอุณหภูมิได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เป็นเบาะ ISOFIX นะคะ รองรับ car seat ด้วยค่ะ มีถาดวางแก้วให้ด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ นอกจากที่วางแก้วด้านหลังผู้โดยสารแล้วนะคะ ก็ยังมีที่วางแก้วด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะหลิวชอบมากเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีช่อง USB อีก 2 ช่องนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังค่ะ แอร์คันนี้นะคะมาแบบดิจิตอลนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับแอร์จากด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ และนี่นะคะคือทั้งหมดของ minimpv 7 ที่นั่งที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ Toyota Voxy 1.8 รุ่น Hybrid ZS นะคะ รุ่นท็อปปี 2021 ค่ะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ เหมาะสำหรับทุกการเดินทางค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถ walk เข้ามาสอบถามรายละเอียดกับฝ่ายขายของเราได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ 47 ค่ะ เกือบถึงห้างซีคอนสแควร์ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ Line Official หรือ YouTube Channel นะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลย เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ